เอาแบบนี้เลยบ่ลูกพี่ เอาแบบไหน เอาปาดลากก่อนดีครับ เอาครับ มาอยู่กับเจ้าเวทเขียว เอากบบ่าลงพี่น้อง โอ้ย เอา เจ้าเวทเขียวครับ M9540 มีฮอดน้ำแดง โอ้ น้ำประปาแตกแล้วอาจารย์
น้ำแดงไหลแล้ว เรียบร้อยแล้ว มันกินแล้วบ่ล่ะ
<laughs>
น้ำแดงไหลแล้ว น้ำแดงไหลแล้ว
เอา ตำเลยวะ โอ้ เอาแล้วครับ เอา ทางเยอะวะ ล้อเขินก่อนพี่น้อง โอ้ เอา เอาครับ ถืก R15 พอดี โว้ย เอา PCX กันแล้วบาดนี้ ไป เรียบร้อย ง่ายกว่าปอกกล้วยเข้าปากเพิ่นตัวนี้ เรียบร้อยครับ พากินข้าวเที่ยง
พอดีพอเย็น โอ้ย มันแสดงอาการซื่อๆ ตัวนี้ สะไคร้ตัวมันบ่ตำไปเครื่องเดียวแล้วมันก็จอด เนี่ยเอาจนแล้วอยู่ แล้วเหรอ นี่ไง เอาเวฟมาลาก
ปลูกโซยคอยดิล่ะ
เอาถอยหลังเวฟ 110 ไอมาครับผม ลากเลยครับ งานนี้ไปแน่นอน
มันมีสติกเกอร์เขาอยู่หางเนี่ย เพิ่มแรงม้าไปอีกเลย
จั่ว จั่ว โอ้ พานเพิ่นเอาไปไถอีหยังวะ
ถอยหลังตำต่อ
อู้ ใบที่สองก็แตกคือกันต้นหู
แตกหู
ขีดซื่อๆ วะ
แตก
แตกเลยเว้ย อุ้ย
มันแพะตัวเดียว น้องแพะสามตัว
เอาสิ อีกสองตัวมันไปใส่ เขาจับเข้าสวนสัตว์
สองตัวเขาบ่ปล่อยออกมา
โอ้ย
โอ้ สติกเกอร์มันเท่เลย แต่ว่าเที่ยวหน้าสิบ่เอาให้เขามีขอบขาวหรอก
แม่นอยู่ดอก
ให้เป็นขอบดำนะ คือตัวห่านงาม
โอ้ นี่แหละ แพะมันก็มาสามตัวอยู่เด้บัดนี้ บาดนี้มาพ้อต่อ แล่นออกสองเหลือตัวเดียว
เออ
แตกเลย โอ้ คันใหญ่อยู่ผมเลย บ้า ซี้ใส่กกใดล้มกกนั่นพุ้น โอ้
นั่นรถจารย์ต้อมมันต้องมีอันนี้เนาะ ของเรามันต่ำ มันอยากลุย
มันต้องมีหางกูโดน ไอ้อยู่ เขายังเอากกไม้ลงอยู่ เขาบ่จอดกินข้าวตอนเอาไปรถไปค้ำไว้นั่น เสียปอน เขาเสียปอนนะครับ โอ้ ใส่เบาะเลย บ่เดี๋ยว บ่แม่สิไปหาถ่ายเนี่ยมันก่อนดิ